เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะฮะกับพบกับ Toro Channel กับเกม counterside นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเทคนิคแล้วก็ แนวทางการหา ตั๋วสีฟ้านี้อันนี้นะครับ ว่ามันหาได้จากไหนบ้างแล้วก็รวมถึง เทคนิคการใช้ครับตั๋วสีฟ้าตั๋วนี้นะครับให้คุ้มที่สุดสำหรับมือใหม่แล้วก็สายฟรีนะครับผมโอเค ขั้นตอนแรกครับสำหรับตั๋วสีฟ้านะครับมันมีประโยชน์อะไรนะครับหนึ่งเลยนะครับในการ ไอ้ตั๋วสีฟ้าเนี่ยมันมีประโยชน์ในเรื่องของการ ลงด่านครับอ่าลงด่านเช่นคุณลงด่านพวกฟาร์มของอะไรพวกนี้นะครับคุณมีตั๋วสีฟ้าเยอะนะครับก็สามารถฟาร์มของพวกนี้ได้เร็วขึ้นอ่ายกตัวอย่างเช่นพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู อันนี้คือข้อดีข้อแรกเลยนะฮะ อ่า ปกติถ้าเกิดเราลงด่านพวกนี้นะครับเราต้องเสียเวลาในการรอมันต่อสู้นู่นนี่นั่นกว่าจะจบก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเรามีตั๋วสีฟ้าเนี่ยเราสามารถเร่งไปเลยว่าเราต้องการให้มันสู้กี่รอบอ่าคุณมีกี่ใบคุณก็สามารถใช้ตรงนี้ได้นะฮะอ่าอย่างเช่นถ้าเกิดสิบเอ็ดรอบปั๊บถ้าเกิดเรากดเริ่มปฏิบัติการนะครับมันก็สู้แค่รอบเดียวแล้วมันก็จะคูณสิบเอ็ดให้อันนี้คือข้อดีข้อหนึ่งนะครับนะครับประโยชน์ข้อที่สองของตั๋วสีฟ้าคือการอัพ skill ตัวละครนั่นเองนะครับ ตัวละครในเกมทุกตัวนะครับจำเป็นต้องใช้ตั๋วสีฟ้าในการอัพทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วค่าในการอัพเนี่ยค่อนข้างสูงทั้งนั้นเลยนะครับเช่นตัวละครทุกตัวจะมีสี่ skill ใช่ไหมครับ แล้วก็เราอ่ะสามารถอัปเกรดตัว skill เนี่ยฝึก skill เนี่ยได้ถึงเลเวลห้าคือ max สุด ทุกการอัพ แต่ละขั้นแต่ละขั้นจะใช้ตั๋วสีฟ้าทั้งนั้นแล้วก็ใช้ cost ที่สูงด้วยนะครับหมายความว่ายิ่งคุณอัพเลเวลสูงคุณก็ต้องใช้ตั๋วสีฟ้าสูงนะฮะ ผมบอกเลยว่าคุณมีตั๋วสีฟ้าตรงนี้เท่าไหร่คุณก็ไม่พอนะครับถ้าเกิดว่าคุณมาอัพตัวละครอัพ skill พวกของตัวละครคุณเนี่ยจนเต็มทุกคนนะครับดังนั้นเนี่ยผมเลยมีเทคนิคว่าสำหรับมือใหม่แล้วก็สายฟรีนะครับควร ชั่งใจแล้วก็เฉลี่ย อัพตัวละครที่จำเป็นก่อนอันดับแรกนะครับถ้าสำหรับผมผมจะจะอัพตัวละครที่อ่าอัพอัพ skill ตัวละครที่เป็นพวกโจมตีอ่าโจมตีก่อนเป็นหลักหรือไม่ก็เป็นตัวละครที่ป้องกันเป็นหลักนะครับอย่างเช่นสมของผมนะอันนี้ยกตัวอย่างเล่นนะฮะ ถ้าเป็นของผมนะครับผมก็จะเน้นอัพตัวละครที่ผม คิดว่ามันแบกไหวอ่าตัวยืนอย่างเงี้ยเช่นน้องลีลียูมีอันนี้ผมอัพอัพก่อนเลยเพราะว่ามันแข็งแล้วก็มันยืนได้นานนะครับต่อไปสายโจมตีนะครับสายโจมตีผมก็อัพอัพเป็นของเสี่ยวหลินนะฮะให้มันเลเวลห้าก่อนเพราะว่าน้องทำ damage ได้รุนแรงนะครับ และอันดับสามของผมในการใช้ตั๋วสีฟ้าในการอัพ skill ให้มันเต็มก็คือน้อง ยังฮาริมนะครับเพราะว่าน้องยังน้องยังฮาริมเนี่ยมันสามารถ buff ให้กับตัวละคร ของทีมเราได้นะครับซึ่งหลักเนี่ยผมจะเน้น ตัวหลักๆคือดาเลยนะครับก็คือหนึ่ง damage สอง รีเอ่อตัวป้องกันสาม แล้วก็ตัว support ซึ่ง support ผมจะอัพเป็นหลักก็คือน้องยังฮาริมก่อนนะครับส่วนตัว damage อีกตัวที่ผมให้แนะนำให้อัพก็คือน้องนี่ครับโรซาเลียที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ถ้าคุณอัพน้องโรซาเลียถึงเวลห้าเนี่ยพลังโจมตีของน้องเนี่ยแรงมากนะครับผมบอกได้แค่นี้คือโหดมากนะครับแนะนำให้อัพเลยเวลร้อยได้ร้อยสัญญาตลอดชีพชีพได้ก็ชีพไป <laughs> สัญญาไปเลยนะครับคืออัพให้เต็มไปเลยน้องคนนี้คือโหดมากคุ้มมากนะครับโอเค อันนี้คือประโยชน์ข้อที่สองนะครับสำหรับการใช้ตั๋วสีฟ้านะต่อไปประโยชน์ข้อที่สามของการใช้ตั๋วสีฟ้านะครับก็คือ การนำตั๋วสีฟ้าเนี่ยไปลงไดครับผมเออ ลงไดผมแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่หรือว่าสายฟรีก็ตามนะครับ ผมอยากแนะนำให้คุณลง ไดให้จนสุดเลยนะครับตอนนี้มันอัปเกรดล่าสุดของมันมันมีอยู่ทั้งหมดสี่สิบด่านใช่ไหมครับอ่าอันนี้ผมเคลียร์หมดแล้วนะครับ ทำไมผมถ้าถ้าสำหรับผมนะครับการใช้ตั๋วฟ้าที่สำคัญที่สุดสำหรับผมก็คือการลงไดนะครับอ่าถ้าคุณเลเวลยังไม่ยังน้อยอยู่หรือว่ายังไม่ไหวอะไรเงี้ย ผมแนะนำให้คุณลงเท่าที่คุณไหวนะครับเพราะว่าการลงไดเนี่ยนอกจากพวกนอกจากเราเนี่ยจะได้พวก อุปกรณ์ได้พวก material พวกนี้แล้วนะครับมันยัง ทำให้การใช้ตั๋วสีฟ้าเนี่ยมันเกิดประโยชน์มากที่สุดนะฮะคุณลงไปเลยครับลงไดเนี่ย ยังไงคุณก็มีประโยชน์นะฮะ คุณลงไปให้สุดลงเท่าที่คุณไหวนะครับลงเท่าที่คุณไหวพอลงเสร็จปั๊บ ไม่คุณไปไม่ไหวละคุณเริ่ม เฮ้ยรู้สึกมันยากเกินไปแล้วคุณค่อยเอาตั๋วสีฟ้านั้นน่ะไปฝึก skill เพิ่ม นะครับพอฝึกตัวฝึกฝึกฝึก skill ตัวละครที่คุณต้องการหรือต้องการให้มันเก่งอะไรเงี้ยคุณค่อยเอาตั๋วสีฟ้านั้นไปใช้ประโยชน์และสุดท้ายเลยคุณตั๋วสีฟ้าเหลือนะฮะคุณค่อยเอาไปฟาร์มเงินอ่าฟาร์มเงินด่านฟาร์มเงินก็ที่ผมบอกไปนะครับอ่าหรือจะฟาร์มของพวกนี้นะครับก็ลงไปเลยเอาเอาเท่าที่คุณต้องการเลยนะครับผม อ่าอันนี้ก็คือคุณประโยชน์ของตั๋วสีฟ้าที่ ที่จำเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้แต่ผมก็ เท่าเท่าที่ผมดูมาก็จะหลักๆของผมก็จะมีอยู่สามอย่างนี้นะครับต่อไปการหาตั๋วสีฟ้านะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญเลยในวันนี้นะครับการหาตั๋วสีฟ้าเนี่ย หลักๆนะครับก็คือ มันจะได้จากอีเวนต์ประจำวันอยู่แล้วนะครับในการเล่นทุกวัน login ทุกวันอย่างเงี้ยภารกิจประจำวันอย่างเงี้ยอ่า อย่างเช่นของผมก็อ่าใช้เครดิตครบ สองหมื่น หน่วยอะไรเงี้ยอ่ามันเป็นภารกิจประจำวันอย่างเงี้ยเราได้อยู่แล้วนะครับ ภารกิจรายสัปดาห์อ่าถ้ารายสัปดาห์ของผมไม่มีนะ
Nope.
ของผมไม่มี แล้วก็ความสำเร็จอ่าความสำเร็จของผมก็ ไม่มีนะ
Nope.
อืมเท่าที่เล่นมาก็ไม่มี ตาสัญลักษณ์ที่ไม่มีแน่นอนนะครับ ไม่แจก
Nope. Nope.
ตัวเกมไม่แจก แต่ที่สำคัญก็คือนะครับบริหารธุรกิจขั้นต้น อันนี้มี อันนี้มีแน่นอนนะครับ แจกเยอะมากนะครับ เช่นของผมถึงเลเวลสามสิบอ่าก็ให้มา หนึ่งพัน เล่มแล้วนะฮะได้คะแนนจากภารกิจรายสัปดาห์ก็คือคุณต้องไปเคลียร์ภารกิจรายสัปดาห์ตรงนี้ให้มันจบให้มันหมด จนถึงอันเนี้ยเออ เนี่ยครับคือคุณต้องพยายามมาดูตรงนี้ว่าคุณต้องขาดเหลืออะไรนะครับ ว่าคุณต้องทำ quest อะไรขาดตรงไหนนะครับ คุณก็มาทำเพราะว่ามันแจกเยอะมากตรงนี้นะครับ โอเคครับสำหรับตั๋วสีฟ้านะครับ จะมีสถานที่ฟาร์มอยู่อีกที่หนึ่งก็คือ ตรงนี้ฮะ ปฏิบัติการลับนะครับผมแต่ว่าเงื่อนไขก็คือคุณต้องเคลียร์โหมดยากนะครับสำหรับ บทที่หนึ่งก่อนนะฮะคุณเล่นบทบทที่หนึ่งจบแล้วใช่ไหมครับ คุณก็มาเคลียร์โหมดยากพวกนี้ให้จบเลย ผมจำไม่ได้ว่ามันให้ถึง อ่า Act Act สี่หรือเปล่าสี่ขีดหนึ่งหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่แนะนำก็คือคุณมาเคลียร์โหมดยากตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ แล้วมันจะปลดล็อก มาอัตโนมัตินะฮะตรงนี้นะครับ ซึ่งคุณสามารถเข้าฟาร์มได้วันละสามครั้งนะฮะ สามครั้งเลย มันจะมี อันนี้อีกอันนึงได้อยู่อันที่สามนะครับ ซึ่งคุณซึ่งผมก็ยังไม่ได้เคลียร์ในเรื่องหลักนะในเรื่องหลัก episode ที่สาม Act สี่ระดับยาก เอาง่ายๆคือถ้าเกิดคุณจะเปิดบทนี้นะครับ คุณก็ต้องไปเคลียร์ในเรื่องหลักบทที่สามบทที่สี่แบบยากให้หมดนะครับ มันถึงจะปลดแบบปลดหมดเลยนะครับ ตรงนี้มันยังสามารถฟาร์มพวกอ่าไบ binary นะครับ จูน อุปกรณ์ อ่าอันนี้ได้แน่นอนนะฮะกล่องสุดสมบัติวัสดุยานลบอ่าอันนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะฮะ แล้วก็อ่าพวกนี้คือมีประโยชน์หมดเลยนะครับ แนะนำให้คุณ มาปลดล็อกตรงนี้ด้วยนะครับ โดยการไปเคลียร์โหมดยากของ เนื้อเรื่องนะครับ ที่มันกำหนดไว้นะครับ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากในการฟาร์มเพราะนะครับ เพราะว่าเราสามารถฟาร์มได้ด่านละสามรอบนะฮะถือว่าโอเคนะฮะ ต่อไป การหาตั๋วฟ้านะฮะอีกวิธีหนึ่งก็คือร้านค้าครับผม ร้านค้านะครับ ให้คุณเข้ามาตรงนี้ อ่าตรงนี้แหละนะครับ กลุ่มบริษัทนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ฮะใช้ผมจำไม่ได้ว่าใช้ครั้งละหนึ่งร้อยต่อหนึ่งร้อยใบหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจแต่ว่ารู้สึกว่ามันอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ซึ่งไอตัวนี้หาจากไหน ก็อยู่ในกิลด์นั่นเองนะครับ ทุกวันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะฮะมาเช็คอินตรงนี้นะครับ เพื่อรับไอตั๋วเนี้ยอ่าอันที่สองคือบริจาคครับ บริจาค ถ้าคุณใช้เพชรบริจาคคุณก็ยิ่งได้ตั๋วนี้เยอะขึ้นนะครับ แต่ผมไม่แนะนำเพราะว่ามันเปลืองเพชรนะครับ เราสามารถบริจาคได้วันละสามครั้งนะฮะอ่าผมก็ใช้แค่เหรียญทองในการ บริจาคนั่นเองนะครับ ตรงเนี้ยถ้าถ้าขาดเหลือจริงๆค่อยมาแลกก็ได้นะ ถ้าขาดเหลือแบบจริงๆแบบเหลือเศษนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่อยมาแลกเอานะ ผมไม่ค่อยแนะนำให้แลกแลกเยอะ เพราะว่ามันยังมีสิ่งที่จำเป็นอีกอันนึงคือแกนฟิวชั่นนะฮะ อันนี้คือคุณยังไงคุณก็ต้องมีนะครับ เพื่อไปอัปเกรดตัวละคร ร้อยสอง ร้อยสี่ ก็ว่าไปต้องใช้นะครับ โอเคหลักๆการหาตั๋วสีฟ้าก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้คือประมาณนี้นะ นั่นก็คือ เป็น ความสำคัญของตั๋วฟ้านะครับในการ หาแล้วก็การใช้อย่างเกิดประโยชน์นะครับ การหาทั้งหมดที่ผม มีวิธีหานะฮะ ส่วนวิธีใช้ก็แล้วแต่ทุกคนจะใช้นะครับ แต่ผมแนะนำนะฮะสำหรับคนมือใหม่แล้วก็สายฟรีนะครับ ผมแนะนำให้คุณ ลงไดก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ความสำคัญเลยลงไดก่อน สอง ฝึก skill สาม ค่อยมาฟาร์มด่านหรืออะไรนะครับ ฝึก skill ก็แนะนำให้ฝึก skill เฉพาะตัวละครที่คุณต้องการที่จะเล่นหรือว่าต้องการที่จะปั้นเป็นหลัก อ่า อย่างที่ผมบอกก็คือตัวแท้ง ตัวโจมตี ตัว support อะไรพวกนี้คือพยายามอัพแบบเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับ อย่าไปอัพตัวเดียวให้มันเก่งเกินไปนะครับ แต่ก็จะมีบางตัวอย่างเช่น ไคหว่อง อันนี้ถ้าเกิดคุณมีทุกคนต้องมีนะครับ ไคหว่อง อันนี้คือผมแนะนำให้คุณอัพเต็มร้อยเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าน้องไคหว่องเนี่ย มันมีประโยชน์ตรงที่ skill มันสามารถสร้างโล่ได้สองอันนะฮะ สามารถสร้างโล่ได้สองอันเลยนะครับผม ไอ้ไคหว่องเนี่ยอัพตัวเนี้ยถึงเวลห้าเมื่อไหร่นะครับ คุณจะสามารถสร้างโล่ได้สองอัน ผมว่ามันโอเค คุณต้องมาดูตัวละครของคุณในการอัพด้วยนะครับผม อ่ะอย่าไปอัพเยอะ อย่าไปอัพมั่ว <laughs> อย่าไปอัพเยอะนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะอาจจะมารีวิวตัวละครที่ผมเพิ่งได้มานะครับ อย่างเจมาเรียเนี่ย เป็นตัวละครที่ สามารถฟาร์มได้นะ จากด่าน อีเวนต์ของลักษณะจะคล้ายๆของออก้าเลยนะครับ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพาเข้าดูแป๊บหนึ่ง นะฮะ อยู่ตรงนี้ในเรื่องเสริมนะครับ อ่า เนี่ย อันนี้คือเราสามารถเข้ามาฟาร์มได้นะฮะ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่า เพิ่งเล่นเนี่ย มันอาจจะยังไม่ปลดล็อก คุณต้องไปทำในเรื่องหลักก่อนนะฮะ อ่ะ ตรงเนี้ย สามารถฟาร์มได้ครั้งละสามวัน เอ้ย วันละสามครั้งนะครับ แล้วคุณจะได้เศษมา แต่พอดีเอิญผมโชคดีนะครับ ฟาร์มเมื่อวานแค่รอบเดียวผมได้มาเฉย ก็งงเหมือนกัน ที่ออก้าผมฟาร์มยังไม่ได้เลยทุกวันนี้นะครับ เก็บเศษไปเรื่อยครับ ยังไงก็แจกฟรี ส่วนตัวหนึ่งเป็นโดมินิกคิงเลจินอลนะครับ เป็นตู้กาชาที่เพิ่งเข้ามาใหม่ และกระแสเงียบเหงา <laughs> เงียบเหงามากๆนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย counterside ที่เปิดมาเนี่ยจะครบเดือนแล้วมั้งนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกน้องน่ารักน่ารักอย่างโรซาเลีย ออกแนวแบบโลลิ หรือไม่ก็น่ารัก size size แบบ size size ใหญ่ไปเลย <laughs> สวยๆ โมเอะไปเลย แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย มัน drop ไงตรงที่มันเป็นตัวละครผู้ชาย แล้วก็ถามว่าเก่งไหมเก่งนะ เป็นสายตั้งตั้งรับที่เก่งใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าคุณที่มีตัว awake อยู่แล้วเนี่ยอย่างเช่น ฮิลเด awake หรือว่าน้อง รียูมีที่เป็นน้องหัวม่วงอยู่แล้วเนี่ย คุณอาจจะ มองข้ามตัวของคิงไปก็ได้นะครับ อันนี้ความคิดของผมนะ แต่ถามว่าเก่งไหมเก่งนะครับ ถ้าถ้าคุณไม่มีพวก awake อย่างฮิลเดอะไรเงี้ย คุณก็สามารถมาเปิดหาตัวคิงได้ อีกอย่างหนึ่งก็ นอกจากคิงแล้วคุณยังมีโอกาสได้ตัวละคร เอส อาร์ อย่าง ยังฮาริมอย่างเงี้ย ถ้าเกิดคุณยังไม่เคยได้นะครับ คุณก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะฮะ ก็โอเค ไม่ได้ขี้เหร่อะไรสำหรับตู้นี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้าเกิดวันข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมมีข้อมูลดีๆหรืออะไรเกี่ยวกับเกม Counter Strike เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ ขอบคุณครับผม